สวัสดีครับผม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันนี้พาน้องต่ายมาอาบน้ำถูเนื้อถูตัวนะครับผม ถูเนื้อถูตัวในเสาหลักที่เคยพามาอาบตอนสมัยเมื่อ มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ผมก็จะมาอาบน้ำถังนี้แหละครับผม เราก็ถูเนื้อถูตัวนะครับ ผมเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นที่ เอ่อพร้อมนะครับผม พร้อมกับในการที่ จะอาบน้ำถูเนื้อถูตัวกันนะครับ ถูเนื้อถูตัวให้ ครับ สบายเนื้อสบายตัวนะครับ ในการที่อาบน้ำในครั้งนี้ก็มีการถูท้องถู ทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายนะครับ ผมเพื่อให้เห็บให้เหานะครับ ได้ออกจากร่างกายนะครับ ผม ก็จะถูตามสบายนะครับ แบบนี้นะครับ บรรยากาศในยามเช้าๆวันนี้นะครับ ผม ก็เล่นกันเต็มที่นะครับ วันนี้ให้ เล่นกันเต็มที่เลยนะครับ ผมปล่อย ร่างกายแบบสบายๆนะครับ พามาอาบน้ำที่ถังน้ำนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับ ผม <coughs> ฝนจะตกกันนะครับ ผม บรรยากาศวันนี้ พออาบน้ำในสายยางนะครับ ก็ ถูในสายยางกันไปนะครับผม ชอบเล่นประมาณนี้แหละครับผม ให้ ฉีดสายยางเข้าที่ปาก ถ้ากินจริงๆก็ไม่ใช่แล้วครับ ผมก็จะเล่นชอบเล่นนะครับ เป็นช้างที่เล่นนะครับ น้องต่ายของเรานะครับ ผม บรรยากาศในยามเช้าๆวันนี้นะครับ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ผม อาบน้ำถูเนื้อถูตัวนะครับ เอ่อ ถูตรงหัวถูตรงหาง <coughs> ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ผมมีเสาปูนนะครับ ผมเพื่อให้ ถู ก็มีแท่งปูนนะครับ ผม ก็เมื่อสมัยหน้า ก่อนที่เรามีนักท่องเที่ยวมาก็จะเปิดน้ำใส่เต็มนะครับ ผม ก็ตอนเช้าก็มาอาบแล้วครับ ตอนกลางวันก็มาอาบกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม บรรยากาศในยามเช้าๆวันนี้แล้วก็ อาบให้สบายเนื้อสบายตัวไปเลยนะครับ ผม ถูทุกส่วนของร่างกายนะครับ ถูสบายสบาย <coughs> สายยางมีน้ำอาบ น้องต่ายนะครับ ก็เป็นช้างชอบเล่นอยู่แล้วนะครับ ผมยิ่งมาเจอ นี่เหรอ ครับฉีดน้ำใส่แถว ที่เขาถูเนื้อถูตัวกันนะครับ ผม <coughs> บรรยากาศในยามเช้าๆวันนี้นะครับ ผมให้อาบกันเต็มที่เลยนะครับ อย่างนี้ถ้าไม่มีโซ่มาด้วยแล้วก็ <laughs> คงจะเตลิดกันใหญ่นะครับผมน้องตาย ก็เป็นช้างขี้เล่นนะครับ <coughs> ถ้าอยู่แถวบ้านก็โอ้โหปล่อยโซ่ เล่นน้ำคลองน้ำ น้ำคลองน้ำบึงก็ จะปล่อยให้เล่นกันนะครับเพราะแถวนี้ของเราก็ มันมีข้าวของเขานะครับผม ก็เป็น ที่ของส่วนบุคคลจะมากกว่านะครับผม ที่สอนของบุคคลจะ ฮิตปลอยวะเนาะ ต่อไปก็จะข้ามถังเข้ามาถูที่ท้องอีกนะครับผม <coughs> ทุกสัดส่วนของร่างกายนะครับผม ขี้เล่นนะครับผมเห็นสายยางก็จะชอบแย่งสายยาง เอามาเล่นให้กินจริงๆก็ไม่กินนะครับผม อาบน้ำสบายๆตามสไตล์ของน้องต่ายของเรานะครับผม นี่ถ้าปล่อยโซ่ก็จะวิ่งเลยกันเลยครับผมวิ่งนู่นนะครับผมเตลิดถึงบ้านกันเลยนะครับ ลองหาพวกหาเพื่อน ตามภาษาของช้างวัยรุ่นนะครับผม วิ่งเล่นกันฟ้ามืดๆครึ้มๆอย่างนี้ด้วยก็โอ้โห บรรยากาศ ตายตาย กดอ้อ อาบน้ำ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมในการอาบน้ำถูเนื้อถูตัว ที่คงขี้ไกลนะครับเศษดินเศษฝุ่นก็จะได้ออกจากร่างกายกันนะครับผมเพราะว่ามีเสา ให้ถูนะครับผมมีแท่ง ปูนนะครับผมให้ถูกัน แบบสบายๆนะครับ ชิดแถวปลอไอ้ตัวละปลายดิกละ โยกกันใหญ่แล้วคราวนี้นะครับผม วันนาเสียแม่กระแตะมองกระชีดแล้วไอ้หนอ ปลายิงมันเนี่ย การอาบน้ำของช้างก็จะใช้เวลา ประมาณนานขนาดนี้นะถ้าปล่อยให้เขาเล่นทั้งวันเขาก็เล่นทั้งวันนะครับผม เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยห่วงเรื่องอาหารเท่าไหร่นะครับผม ก็ห่วงกันเรื่องเล่นอาบน้ำ เล่นน้ำอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะช้างวัยรุ่น ถ้าเป็นช้างตัวเล็กๆก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผมเล่นถูเนื้อถูตัว ถ้าเรา จากการชอบของเขาแล้วจะรู้ใจของเขานะครับผม ว่าเขาชอบแบบไหนเล่นแบบไหน เราก็พาเขามาเล่นเขาก็ จะมีจิตใจนะครับที่ร่าเริงแจ่มใสขึ้นเองนะครับผม ไม่ซ่วงไม่ซึมนะครับการเจ็บการป่วยก็ไม่ค่อยจะมีกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าให้ มาอาบน้ำแบบนี้แล้วก็ถูเนื้อถูตัวอย่างนี้นะครับผม ก็จะสบายเนื้อสบายตัวนะครับ ชอบเล่นกันนะครับผม ถูกันยุกใหญ่เลยนะครับผม ตามสัดส่วนของร่างกายนะครับถ้ามีเศษ เอาอะไรก็ จะออกจากร่างกายกันหมดนะครับผมเพราะว่าการถูเนื้อถูตัวก็เพื่อจะให้เห็บเหานะครับผมที่เกาะอยู่ในร่างกายนะครับผมจะได้ หลุดออกไปนะครับ ทีนี้ก็ จะได้สบายเนื้อสบายตัวกันนะครับผม ร่างกายก็จะสดใสขึ้นนะครับผม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมา ดูดกินเลือดนะครับ สบายเนื้อสบายตัวขึ้นเยอะเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม อัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ